สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raiden Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Immortal Kingdom นะครับผมเปิด Open Beta อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานี่เองพี่เล่นเนี่ยแอบเล่นมาได้เลเวลสูงเลยทีเดียวเกือบ สองร้อย กว่าๆเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่เรจะมารีวิวบรรยากาศเกมในช่วง Open Beta ให้เพื่อนๆได้รู้จักกับเกมนี้กันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เผื่อใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็สามารถมาลงทะเบียนกันได้นะครับสำหรับเกม Immortal Kingdom เนี่ยจะเป็นเกมแนวเดิน quest นะครับแล้วก็ทำพลังรบนั่นเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งจะมีตัวการเก็บ quest นะครับการตีบอสนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีความสามารถนะครับในการแข็งแกร่งมากกว่าเดิมด้วยการทำภารกิจต่างๆนะครับได้รับไอเทมมาแล้วก็มาสู้กับบอสที่โหดมากกว่าเดิมให้เราได้เลเวลที่มากขึ้นโดยบอสเนี่ยก็จะมีหลายประเภทด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบอสเนื้อเรื่องนะครับบอส field นะครับรวมไปถึงตัวของ บอสที่เอาไว้ drop อุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งตัวของผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะบอสบอสยากกว่าที่คิดไว้เยอะนะตอนแรกผมคิดว่าจะง่ายกว่านี้สิตอนเปิดจริงนะครับซึ่งบอสเนี่ยก็จะมีหลายประเภทนะครับแต่ละตัวเนี่ยก็จะ drop ของไม่เหมือนกันนะครับบางตัวเนี่ยก็จะ drop ของเอาไว้สำหรับอัพปีกนะครับ บางตัวก็จะ drop ของเอาไว้สำหรับอัพอุปกรณ์เอาไว้อัพตัวสัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรก็ว่ากันไปนะครับอย่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวของบอสเนื้อเรื่องนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจัดการบอสเนื้อเรื่องได้เนี่ยเราก็จะได้รับตัวของ เลเวลค่อนข้างเยอะเลยนะซึ่งตรงนี้ก็จะไว้ใช้สำหรับ เป็นเกณฑ์ในการผ่านตัวของเลเวลด้วยนะครับยิ่งเราผ่านได้ไกลเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งได้เลเวลเยอะเท่านั้นนะ อย่างนี้ก็จะเป็นตัวของบอสที่เอาไว้ใช้สำหรับในการอัพอุปกรณ์สับขี่แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่นะถ้าเกิดว่าเรามี ความสามารถในการผ่านไปได้เนี่ยก็สบายนะส่วนตัวเกมเนี่ยก็จะมีพวกภารกิจต่างๆเยอะแยะประจำวันเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon แบบเดี่ยวนะการลง dungeon แบบกลุ่มนะภารกิจประจำวันอื่นๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะได้รับไอเทมของรางวัลเมื่อเราผ่านนะครับแล้วก็ มีรูปแบบการเล่นแบบทั้งปาร์ตี้แล้วก็แบบทั้งตีคนเดียวซึ่งบอกเลยว่ายากมากๆบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องใช้เพื่อนด้วยนะครับส่วนตัวเกมเกมนี้ก็ขาดไปไม่ได้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของตัวช่วยเหลือผู้ช่วยเหลือด้วยนะครับหรือเราจะเรียกว่าตัวภูตนั่นเองซึ่งภูตเนี่ยก็จะมี status นะครับสามารถอัพความแรงอัพพลังโจมตีแล้วก็สามารถเอาลงทีมนะครับเพื่อช่วยเราได้ด้วยนะครับตัวภูตเองเนี่ยก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับเกรดที่ใช้นะครับเวลาเราเอามาใช้เนี่ยเนี่ยมันก็จะสามารถลงทีมมาสู้กับเราได้เลยนะครับผมอย่างเงี้ยเอาเรามา เราติดตั้งมาเนี่ยส่วนภูตก็สามารถหาได้จากการสุ่มกาชาปกติเลยนะครับถ้าเกิดเราโชคดีได้สีทองเนี่ยก็คือเราจะได้ตัวของภูตมาใช้นั่นเองนี่อย่างนี้เราเปิดกาชามาก็เกลือเรียบร้อยนะครับไม่มีตัวสีทองแต่อย่างใดแต่เกมนี้ใจดีครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ยังไงเนี่ยคุณสามารถเอาการันตีจนได้นะครับ ซึ่งเมื่อคุณได้มาแล้วเนี่ยคุณก็สามารถเอาตัวของภูตเนี่ยมาอัปเกรดต่างๆนะเพื่อให้ตัวละครภูตของคุณเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนี่ยกตัวอย่างก็คือผมใช้ ตัวละครภูตตัวนี้เนี่ยอัปเกรดจากสองดาวแดงเป็นสามดาวแดงได้เรียบร้อยตัวของเราเนี่ยก็จะ status เยอะขึ้นพลังโจมตีมากขึ้นนะครับ ตัวสัตว์เลี้ยงตัวเกลือๆที่เราได้มาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาเพิ่มดาวนะครับเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบต่างๆในการทำให้ภูตตัวหลักของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งกว่าเดิมซึ่งตัวของรายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็คือยังมีเยอะเลยนะครับแต่ว่านี่คือแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ต่อไปเนี่ยตัวของภูตเนี่ยก็นอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนของตัวเกรดเท่ๆอีกหลายตัวเลยนะนี่เป็นตัวอย่างของภูตระดับ ultra rare นะครับซึ่งผมเองก็ยัง ไม่มีโอกาสได้สัมผัสนะครับแต่ตัวเกมก็ยังเอามาให้เราดูนะเนี่ยสักวันหนึ่งฉันจะต้องครอบครองภูตตัวนี้ให้ได้เลย สำหรับตัวเกมนะครับก็เมื่อเราจัดการทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการเอาภูตมาใช้งานนั่นเองคุณจะเห็นว่าภูตช่วยเราโจมตีด้วยนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยโจมตีไปพร้อมๆกับตัวภูตได้เลยบอกเลยว่าง่ายอย่างที่คิดนะครับ แต่ครับตอนนี้นะครับตัวเกมเนี่ยหลังจากที่เปิด Open Beta แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของตัวกิจกรรมต่างๆนะครับที่เพื่อนๆได้เข้าร่วมกันอย่างตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของตัวการเข้าร่วมนะครับในส่วนของตัวการเติมเงินนะครับ Grand Prize ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเติมเงินสะสมเนี่ยจนถึงระดับที่กำหนดเนี่ยก็จะมีการลุ้นรางวัลนะครับตั้งแต่รางวัลระดับ iPhone สร้อยคอทองคำทองคำนะครับหูฟังรวมไปถึงตัวของ rare ต่างๆอีกเพียบเลยนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในส่วนของตัว description นะครับผมที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเล่นแล้วเนี่ยแจกหนักอีกด้วยนะครับระหว่างการเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกตัวของตลอดทั้งเจ็ดวันนะครับการกรอก item code นะครับที่จะทำให้คุณได้ของอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ login ทุกวันรับเพชรถึงระดับแสนกว่าเพชรเลยนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดกิจกรรมทั้งหมดในเกมที่มีเพิ่มให้คุณอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการ login นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวการรับรางวัลในการเติมเงินครั้งแรกนะครับรวมไปถึง ร้านค้าต่างๆในการเติมเงินนะครับซึ่งการเติมเงินครั้งแรกเนี่ยพิเศษเลยก็คือ ในช่วง Open Beta นะครับซื้อคูปองครั้งแรกนะครับได้รับตัวของเพชรมากกว่าเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยนี่จะเป็น rate ที่ผมแปะรูปมาให้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากดูละเอียดละเอียดเนี่ยสามารถดูได้ที่ตัว description นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆในช่วง Open นะครับ เอาล่ะเรามาดูตัวของระบบเกมแบบละเอียดละเอียดกันสักระบบหนึ่งดีกว่านะครับผมอย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวระบบบอสแล้วก็ระบบอุปกรณ์สวมใส่นะครับเพื่อนๆรู้จักกันกับเกม Immortal Kingdom นะครับสำหรับตัวบอสเนี่ยจะเป็นระบบไฮไลท์หลักเลยของเกมเกมนี้ก็คือ เราจะต้องตีบอสเพื่อทำการหาอุปกรณ์มาใส่จนถึงแล้วบอสเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์หลายประเภทนะครับตั้งแต่สีแดงไปจนถึงสีม่วงเลยตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ดอกสีแดงถึงสีม่วงนะคือมันดอกสีแดงนั่นแหละแต่ว่าเกมเนี่ยมันเขียนไว้ว่ามันสามารถพัฒนาต่อได้ถึงสีม่วงนะครับยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวเราลองลงบอสสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งบอสก็จะมีหลายประเภทนะครับบางตัวก็ drop พวกอุปกรณ์สัตว์ สัตว์ขี่นะบางตัวก็ drop อุปกรณ์อัพปีกนะครับบางตัวก็ drop อุปกรณ์สวมใส่เดี๋ยวเราจะลอง ลงสักอันหนึ่งที่มันแบบ เอาเข้าใจง่ายๆไม่ยากแล้วกันนะครับเราจะลองลงเป็น dungeon อุปกรณ์แล้วกันอ่าอาจจะเป็นตัวนี้นะครับเป็น dungeon บอสซึ่งบางทีเนี่ยเราต้องใช้ตราในการลงด้วยแล้วก็จะใช้เพชรซื้อมานะครับ ส่วนบางด้านเนี่ยก็คือลงได้เลยนะอันนี้จะเป็นแบบใช้เพชรนะครับ เมื่อเราลงมาแล้วเนี่ยก็จะได้รับตัวของ rare ด้วยนะครับส่วนการความยากในการลงนั้นก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำของมาถูกต้องเนี่ยก็สามารถสู้กับบอสได้ไม่ยากนะครับ จะจัดการบอสได้แล้วเนี่ยคุณก็จะได้รับไอเทมมานั่นเองนะครับนี่ยกตัวอย่างจะได้พวกอุปกรณ์มานะครับที่อัพตัวของ สัตว์นะครับที่อัพตัวของหลายๆอย่างนะครับหลังจากนั้นในอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีเกรดแล้วก็จะมีระดับของมันเนี่ยตอนนี้เราใช้เป็นตำนานระดับสองดาว ซึ่งเราสามารถจะเอาระดับตำนานสีส้มเนี่ยมาผสมเป็นสีแดงได้นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้น นี่เราทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ระดับสีส้มเนี่ยเป็นเป็นระดับสีแดงได้ครับซึ่งถ้าเกิดว่า เราได้ครบเซตเนี่ยเราก็จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างของการหาอุปกรณ์นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ สองดาวอย่างเดียวนะมันมีลากไปเรื่อยๆถึงสามดาวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า คุณ drop มาเป็นแบบสามดาวคุณก็สามารถผสมได้เช่นเดียวกัน ส่วนอุปกรณ์ที่คุณไม่ได้ใช้นะครับหรือแบบดาวต่ำๆพลังต่ำๆเนี่ยคุณสามารถที่จะเอามาย่อยได้นะครับซึ่งการย่อยของเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าทำให้ตัวละครของคุณเก่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับมันจะมีตัวของเซเวรัสนะครับคอย กินอุปกรณ์ของเราให้อยู่ซึ่ง ยิ่งเซเวรัสกินเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งได้ stat เยอะเท่านั้นนะครับเห็นไหมว่าเราเอาเศษขยะที่เรากินเนี่ยก็ทำให้ตัวเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ส่วนการตีบอสที่เป็นพวกบอสโลกนะครับก็จะใช้ในส่วนของตัวค่าพลังด้วยนะครับ เมื่อคุณลองสังเกตดูทางซ้ายนะมันจะมีค่าพลังอยู่นะหนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็การตีบอสโลกเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับการตีบอสตะกี้ก็คือมันจะสามารถไปตีได้เลยเพียงแต่ว่าคุณต้องรอเวลาการเกิดมาสักหน่อยครับซึ่งตัวบอสโลกเนี่ยก็จะมีระดับเลเวลที่หลากหลายไม่ต่างจากบอสตัวตะกี้เลยส่วนความยากนะครับก็อาจจะยากกว่าเพราะว่าบอสตัวนี้มันจะไม่ใช่บอสส่วนตัวแต่มันจะเป็นบอสรวมซึ่งเราอาจจะได้เจอผู้เล่นอื่นด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้เราได้บอสหรือเป็นกิลด์อริกันเนี่ยเราก็อาจจะโดนสังหารได้ที่จุดบริเวณบอสตรงนี้นะครับ สำหรับบอสตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดศูนย์รวมผู้คนนั่นเองถ้าเกิดว่าใครแบบ อยากจะได้ของไวๆเนี่ยก็ต้องมากันทั้งเป็นกิลด์นะไม่งั้นมีโอกาสจะโดนฆ่าได้แต่ช่วงแรกเนี่ยไม่น่าจะมี ใครตีกันนะครับเห็นไหมพอฆ่าบอสเสร็จปุ๊บของมันจะตกมาเยอะเลยนะครับก็จะ ให้เราเก็บได้สบายๆนะครับหลังจากเราเก็บมาได้แล้วเนี่ยเราก็รับรางวัลนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครผ่านครั้งแรกหรือแบบว่าเราผ่านครั้งแรกเนี่ยก็จะมีของรางวัลพิเศษให้ด้วยนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้น มาพอเราจัดการบอสไปแล้วเนี่ยก็ทำการเปิดกล่องนะครับผมโดยใช้เพชรเล็กน้อยนะเพื่อรับรางวัลเห็นไหมมีทั้งของแดงแล้วก็ของส้มเลยแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับกับตะกี้นะครับเมื่อเราได้ ของแดงกับของส้มมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาพัฒนาได้นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเราอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการอัพดาวใช่ไหม คราวนี้เราจะอัพเป็นตัวอัพขั้นกัน ซึ่งอย่างของที่เราใช้เนี่ยเป็นขั้นห้าใช่ไหมคุณจะเห็นว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นขั้นหกได้นะครับตามเกรดของตัวอุปกรณ์ที่ drop อย่างเมื่อกี้เราตีบอส drop ขั้นหกมาเราก็สามารถที่จะทำอุปกรณ์ขั้นหกเนี่ยรอได้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีขั้นห้าขั้นหกขั้นเจ็ดไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามระดับเกรดสีนะครับสีส้มสีแดงสีม่วงก็ว่าไปนะครับ คุณจะเห็นว่าเนี่ยตัวของเกรดระดับเกรดหกเนี่ย status สูงมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถใส่ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเกรดระดับขั้นหกเนี่ยมันต้องใช้เลเวลสูงถึงสองร้อยสี่สิบเลยซึ่งตอนนี้ผมเลเวลไม่ถึงนะครับก็ต้องไปเก็บเลเวลกันต่อนะครับแล้วก็สังเกตดูดีๆนะครับถ้าเกิดว่าพลังงานคุณหมดเนี่ยคุณสามารถจะเติมได้นะครับซึ่งค่าพลังเนี่ยก็จะอยู่ทางซ้ายล่างใต้บอสนะครับเวลาคุณจะไปดูก็ กดคลิกดูได้เลยซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีระยะเวลา regen ด้วยนะครับแปลว่า ต่อให้คุณแบบ หมดยังไงเนี่ยคุณก็สามารถรอคอยแล้วก็ไปล่าบอสซ้ำได้นะครับแค่นี้คุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะครับผม ยังไงกันบ้างครับสำหรับช่วง Open Beta กับเกม Immortal Kingdom นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเกมนี้ระบบในเกมค่อนข้างเยอะมากครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่พี่เดนเอามายกระดับให้เพื่อนๆได้ศึกษากันแต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยจะมีระบบที่ลึกกว่านี้นะครับแล้วก็ระบบที่สำคัญกว่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ